เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับ ใครสนใจที่กำลังจะเติมเกม Dekaron G ทางเรามีร้านจอดชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีจากช่องผมเลยนะครับ และมีเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมายอย่างเช่นเกม Honor of Ace A3 Steel Light Mia 4 Ni no Kuni และเกมอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ เพียงแค่ท่านคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปด้านล่างที่ร้านค้า มีทั้งเพจไลน์เบอร์โทร 3 ช่องทางเลยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับ ก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยหายไปประมาณ 4 วันได้นะฮะ ก็หลังจากทำคลิปเกมเมียเอ็มไปนะครับ ผมก็ ไปจัดคอมใหม่นะฮะ ก็ทำนั่นทำนี่นะครับ มันก็ไม่เสร็จสักทีนะฮะ พอจะเสร็จนะครับ งูก็ดันเลื้อยเข้าหม้อแปลงนะครับ ระเบิดอีกไฟดับไปอีกครึ่งวันนะครับ พอดีก็เลยไม่ได้เล่นเมียเอ็มเลยนะครับ แต่ก็ตามข่าวอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่วันนี้ผมจะมาอัปเดตเกมที่มันหารายได้ แบบ อ่ะผมให้ยืนหนึ่งนะตอนนี้ของ WEMIX แล้วกัน หรือไม่ค่ายอื่นด้วยก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ มันเป็นเกมอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ มันคือเกม Dekaron G นะครับ ทำไมพี่แม่งอวยเกมนี้จังวะไม่ใช่ไม่อวยนะครับ ก็คือผมเนี่ย ทำคลิปมาตั้งแต่สมัยไหนละ อันไหนที่มันได้รายได้อยู่เนี่ย ผมก็ยังจะเล่นอยู่นะครับ โอเคนะครับ เกมนี้นะฮะ มันมีอะไรอัปเดตมาบ้าง แต่ล่าสุดเราไปดูรายละเอียดกันสักนิดก่อนนะครับ เกี่ยวกับราคา WEMIX นะฮะ ไม่รู้นะครับ มันจะหยุดอยู่ที่ 45 บาทหรือเปล่านะครับ ใครที่เคยซื้ออยู่ในช่วงหลักหน่วยหลัก 10 นะครับ แบบ 11 12 อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นผมอะผมได้ตุนไว้ตอนราคา 12 บาท แต่ผมอะปล่อยขายไปตอนราคา 26 บาทนะฮะ ก็คิดว่าโอ้ยสูงแล้ว แต่ในใจลึกๆนะคิดว่ามันจะกลับมา 50 นั่นแหละ แต่ก็ใจไม่ถึงนะครับ ก็มันก็เลยดีดขึ้นมา 45 เลยนะครับ แล้วมัน น่าตกใจตรงไหนนะครับ ราคามันขึ้นเพราะอะไรตรงนี้มันไม่มีใครรู้หรอก แต่ทุกคนก็ได้แต่เดานะครับ มันมาจากเกมใหม่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ แต่ที่รู้นะ ตอนนี้ไม่รู้จะหยุดหรือเปล่า แล้วมันมีที่น่า สนใจอย่างมากๆเลยนะครับ มันคือเกม Dekaron G นั่นเอง เกม Dekaron G อ่ะ เหรียญนะครับ มันราคานะฮะ คือตรงเนี้ยมันอยู่ในช่วงอัปเดตนะครับ มันมีการอัปเดตเหรียญในWEMIX นะครับ มันเลยราคามันไม่ได้โชว์นะฮะ จริงๆราคามันอยู่เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เมื่อกี้มันมีออเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น6.8 แล้วก็ 7 อะไรอย่างเงี้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ ค่อยๆ หลุดออกไปนะครับ ผมไม่ทราบว่าราคามันดันมาอัปเดตวันนี้อีก โอ้โห ราคามันจะกลับไปราคาเดิมแล้ว เพราะก่อนที่มันจะมีการอัปเดตอะที่ผมได้อัปเดตมาเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อน มันยังอยู่ที่ 5 จุดกว่าเลยนะ 5.5 อะไรประมาณเนี้ย คิดดูนะครับ 1 เหรียญเนี่ยได้ 5 WEMIX อันนี้คือขั้นต่ำนะ ถ้ามันอยู่ที่ 7 ขึ้นมาจะขนาดไหน เอาผมคิดขั้นต่ำก่อนนะ คิดดูนะครับ 45 นะครับ คูณ 5 ได้เท่าไหร่นะฮะ ก็ แน่นอนนะครับ4 5เท่าไหร่โอ้ตกเลขอีกอ่ะ4 1 4 4 8 2 4 4 16 4 5 20นะครับ1เหรียญมันจะตกเฉลี่ยประมาณ200เกือบ250นะฮะเกือบ250 1เหรียญนะครับก็ถามว่าทำได้ไหมตอนนี้นะครับทำได้ไหมมาดูนะครับอัตราการแลกของมันนะครับมันทะลุมาถึง 901,000 แล้วนะครับ แร่ตัวนี้นะครับแร่ม่วงนะ ผมอ่ะสามารถทำได้แหละวันละ1เหรียญอ่ะถ้าผมขยันลงบอสใน CP ต่ำๆของผมนะอันนี้คือ มันถ้ามีใครมีตัวหลักอ่ะที่ค่า CP ตรงเนี้ยอยู่ที่แบบ 70,000 80,000น่ะโหเขาได้กันทีวันละหลายเหรียญเลยนะครับ อย่างผมเนี่ย โอเคถ้าตั้งใจจริงๆอ่ะอาจจะได้ถึง2 1ถึง2แล้วกันนะ มันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ถ้าล่าทั้งวันนะครับมันก็ตกเฉลี่ย เท่าไหร่อ่ะ ประมาณวันละ250ถึง500นะครับในการล่านะครับแต่คนที่ลงทุนไปช่วงแรกๆในเกม Dekaron เนี่ยผมบอกเลยนะครับกลายเป็นเกมที่ใครลงทุนก่อนได้เปรียบมากนะครับช่วงแรกๆลงทุนแบบในการปั้นตัวนะหลักพันอย่างเงี้ย 5-6 พันอย่างเงี้ยถ้าใครปั้นตั้งแต่แรกมาจนถึงตอนนี้นะครับเขากินฟรีนิ่มๆวันละเป็นพันครับ ล่าบอสได้วันละเป็นพันนะครับเกมนี้บอกเลยนะฮะ ผมอาจจะไม่มีหลักฐานให้ดูแต่เดี๋ยวเอาไว้หลังจากวันนี้ละกันเดี๋ยวผมจะเริ่มเข้ามาเล่นเกมนี้เหมือนเดิม <laughs> นะฮะเพราะรายได้มันเห็นนะครับนะอันอื่นผมอาจจะยังมองไม่เห็นนะครับผมอาจจะไม่ได้เข้าด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยอย่างว่านะถ้ามันยังไม่เห็นรายได้ผมอาจจะยังไม่เข้าเอาประมาณนี้ละกันแต่เกมเนี้ย ผมบอกเลยว่า มันเป็นเกมเดียวนะที่ผมเห็นแล้วอย่างเรื่องเพชรเนี่ยถามว่าผมขายได้ไหมผมยังขายได้ปกตินะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ล่าบอสนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันมีเกมใหม่อะไรมาเยอะนะไม่ว่าจะเบสโกลบอลนะผมก็ยังเล่นอยู่ส่วนเกมเนี้ยผมปล่อยล่าเพชรไปนะครับดูนะครับว่าผมล่าเพชรแบบมึนๆตีเบาๆไม่ได้แรงอะไรมากมายนะ มาดูนะครับ เดี๋ยวผมดูร้านค้านะฮะ ตลาดซื้อขายมาดูกันนะครับเนี่ยผมขายได้ขนาดไหนผมขายได้เยอะมากนะครับเนี่ยร่วมๆเนี่ย ก็ประมาณถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,400 นะ 1,400 บาทนะผมก็ขายเนี่ยขายเงินจริงตลอดผมขายในผ่านตลาดกลางนะเนี่ยขายเนี่ยไอสิ่งที่ผมเคยสอนไปในคลิปก่อนย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าผมฟาร์มที่ไหนยังไงแล้วมันได้เพชรเนี่ยเฉลี่ยอาทิตย์ละกี่เม็ดนะเนี่ยที่ผมลงไปเนี่ยผมได้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยผมฟาร์มเนี่ยหินอินคาเนี่ยผมรีบขายไปหน่อยนะจริงๆมันราคา600น่าจะ แอบเสียดายนะแล้วก็เนี่ยก็ได้จากที่ผมฟาร์มนะครับ ได้ตลอดนะแหวนฟ้านะครับเนี่ยที่ผมฟาร์ม2ที่คือปล่อยเฉยๆไม่ต้องเดินไม่ต้องทำอะไรมีหน้าที่คือกลับมาซื้อลูกธนูนะฮะแหวนฟ้านะครับก็ขายได้ตลอดนะครับเนี่ยหนังนะครับเนี่ยขายได้เยอะนะดูนะครับเนี่ยพวกเนี้ยได้หมดได้ตลอดขาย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 เนี่ยขายมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วบางคนเนี่ยไม่ค่อยตั้งสมุดขายกันเนี่ยไม่รู้เพราะอะไรนะจริงๆมันขายได้ใช่มันดูกากแต่เพราะอะไรนะครับหนึ่งคือ สมุดเนี่ยมันยังจำเป็นนะเพราะ อธิบายยังไงดีผลิตนะครับ ผลิตนะครับผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ คนน่ะมันต้องการอันนี้นะครับคัมภีร์แดงนะครับมันจะต้องการม้วนคัมภีร์เศษตัวนี้เยอะนะฮะหลังๆเนี่ยคนเขาสะสมได้นะครับมีทั้งม่วงมีทั้งอะไรเนี่ยมันต้องการใช้เยอะมากนะเขาก็ต้องซื้อมาย่อยนะครับเพื่อที่จะเอามาคราฟพวกนี้นะครับเนี่ยหลังๆอ่ะพวกสุลต่านทั้งหลายอ่ะเขาต้องการมากนะฮะตั้งขายไปเลยนะครับได้ไม่ได้ยังไงก็ออกนะงงไหมผมก็ตั้งขายวันนี้ไม่ออกพรุ่งนี้ไม่ออกอีกวันหนึ่งมันก็ออกอยู่ดีนะครับก็ประมาณนี้ก็มาบอกกล่าวกันให้ฟังนะฮะ ก็จะค่อยๆมาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับการหารายได้นะผมจะเจาะจงเรื่องหารายได้แล้วก็หลักๆการปั้นตัวสถานที่ในการฟาร์มนะครับประมาณนี้ละกันโอเคนะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่กันอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็อะไรยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับนะไม่รู้เสียงแปลกหรือเปล่า <laughs> โอเคนะก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ